สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงญาณพัฒน์อมรรักษ์อยู่ชั้นป .5/3 ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงออมทรัพย์ใจเย็นค่ะ อยู่ชั้นป .5/3 ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลสุขสวัสดิ์ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นใกล้โรงเรียน นั่นก็คือป้อมแผงไฟฟ้าค่ะ ป้อมแผงไฟฟ้าเป็นป้อมปราการตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพระประแดง ตำบลตลาด อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ประวัติความเป็นมาของป้อมแผงไฟฟ้านี้นะคะ ซึ่งป้อมแผงไฟฟ้านี้นะคะ ได้สร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อปีพ.ศ. 2357 ค่ะ โดยได้สร้างขึ้นฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อป้องกันการรุกรานของข้าศึก พร้อมกับป้อมมหาสังหาร ป้อมราหูจร ป้อมปีศาจสิงห์ ป้อมวิทยาคม ซึ่งปัจจุบันเหลือเพียงป้อมแผงไฟฟ้าค่ะ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2436 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าให้ซ่อมแซมและดัดแปลงเป็นป้อมทหารเรือสำหรับกองโรงเรียนทหารเรือที่ 3 และในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้บูรณะซ่อมแซมขึ้นอีกครั้งค่ะ ต่อมาปีพ.ศ. 2514 เทศบาลเมืองพระประแดง ได้ตกแต่งซ่อมแซมให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ได้นำปืนใหญ่ขึ้นมาตั้งบนกำแพงอยู่ตรงกลางหนึ่งกระบอก และมุมกำแพงด้านขวาอีกหนึ่งกระบอก แนวกำแพงด้านขวาและด้านซ้าย มีอุโมงค์ก่ออิฐถือปูน มีทางเดินถึงกันได้ค่ะ ป้อมแผงไฟฟ้านี้นะคะ เป็นโบราณสถานที่รัฐบาลได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 97 ตอนที่ 59 วันที่ 15 เมษายน ปีพ.ศ. 2523 ค่ะ สำหรับสถาปัตยกรรมของป้อมแผงไฟฟ้านี้นะคะ มีกำแพงล้อมรอบตัวป้อมทั้ง 4 ด้านคือ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก ด้านทิศใต้มีกำแพง2ชั้น ถมดินอัดแน่นระหว่างชั้นนอกและชั้นใน เพื่อป้องกันกระสุนปืนที่ยิงตกลงมาค่ะ ป้อมและกำแพงก่ออิฐถือปูนตัวป้อมทรงสี่เหลี่ยมปาดมุม ทางด้านทิศเหนือมีกำแพงต่อออกไปล้อมพื้นที่ภายในป้อม มุมกำแพงเป็นมุมมน ด้านนอกฉาบปูนจับเป็นบัว ด้านในก่อลดระดับ ตรงกลางกำแพงด้านทิศเหนือมีซุ้มประตูทรงสี่เหลี่ยม ด้านบนมีตัวอักษรบอกชื่อป้อมและปีที่สร้าง เจาะช่องประตูเป็นช่องโค้ง กำแพงทางด้านทิศตะวันออกบริเวณมุมที่ต่อกับตัวป้อมมีแนวกำแพงก่อยื่นออกไป บริเวณภายในป้อม มีกำแพงป้อมชั้นใน ตรงกลางกำแพงมีทางขึ้นลง เป็นที่ชักลากปืนใหญ่ ขึ้นไปบนกำแพงป้อมทางทิศใต้ ซึ่งมีดินถมอัดแน่น ระหว่างกำแพงชั้นนอกและกำแพงชั้นใน มีปืนใหญ่ตั้งอยู่มุมกำแพงด้านซ้ายมือ ประตูป้อมมี3ด้าน ด้านตะวันตกเฉียงเหนือด้านหน้าป้อม ซุ้มประตูยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ซุ้มประตูอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างชำรุด แต่ยังมีส่วนเดิมซึ่งสามารถบูรณะได้ ด้านทิศใต้ ประตูทางเข้า อยู่ในมุมกำแพงไม่มีซุ้มประตู มีคานเสากลมอยู่ด้านบน และเสากลมติดกับด้านบนทั้งซ้ายและขวา เป็นเสาประตูอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างชำรุด แต่ก็ยังสามารถบูรณะซ่อมแซมได้